สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามไป เวลาเราใช้รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็แล้วแต่ทุกรุ่นครับ เวลาเราไปเติมลมเนี่ย ส่วนมากจะเติมแต่สี่ล้อครับ ส่วนล้ออะไหล่เนี่ยจะไม่ได้เติม ล้ออะไหล่นั้นนะ เวลาเราเติมลมเนี่ย ประมาณสักครึ่งปีค่อยเช็คทีหนึ่งก็ได้ครับนะ บางคนเนี่ยไม่เช็คเลย ตั้งแต่ใช้รถมาหลายปีเนี่ยไม่เคยถอดเอาล้อลงเนี่ยมาตรวจเช็คลมยางเลย นานๆไปลมยางมันอ่าลมยางมันอ่อนเองครับเพื่อนๆ เพราะว่าล้อไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ใช้งานนะ เราก็ควรตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่ามันเป็นล้ออะไหล่ครับ สมมุติใช้รถไปเนี่ยยางมันรั่วเนี่ย เราจะได้เอายางอะไหล่เนี่ยไปใช้งานแทนได้ ไม่ใช่ว่ายางรั่วแล้ว เราจะเอายางอะไหล่มาใส่เนี่ย แต่ล้อยางอะไหล่มันอ่อน มันก็เท่ากับว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นล้อตรงนี้เนี่ยเราต้องตรวจเช็คลมอย่างสม่ำเสมอ อย่างขี้เกียจเลยก็ครึ่งปีนะ ค่อยเติมลมทีนึง เอาแบบพอดีพอดีนะ จะขยันก็ไม่ว่าขยัน หรือจะว่าขี้เกียจก็ไม่ขี้เกียจ ก็ประมาณสามเดือนครั้งหนึ่งควรถอดล้อไอ้ตัวนี้เนี่ย เราแค่หมุน หมุนให้โซ่มันหย่อนลงมาเฉยๆ แล้วก็ตรวจเช็คดู แค่นี้มันก็เป็นการบำรุงรักษายางแล้วครับ แล้วก็ยางของเราก็จะพร้อมใช้งานอยู่ตลอดครับ